หลอด tube แสงสีขาวขนาดเล็กๆกระทัดรัดหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันครับ นี่ครับก็จะเป็น LED tube T8 ขนาด 9 วัตต์ไฮลูเมนรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดเป็นแสงสีขาวนะครับ มีค่าความสว่างอยู่ที่ 1,100 ลูเมนเลยครับ ถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างสว่างมากครับ เมื่อเทียบกับหลอด tube แบบทั่วไป แถมยังประหยัดพลังงานอยู่ที่ 88%มีอายุการใช้งานยาวนานสูงถึง 25,000 ชั่วโมงเลยครับ แล้วหลอด tube ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ double end คือสามารถต่อเข้ากับรางด้านไหนก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นรางแบบ double end นะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับ สามารถเสียบด้านไหนเข้าไปก็ได้ครับ แบบนี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูแสงกันว่าหลอดเล็กๆ แค่นี้จะสว่างมากแค่ไหนครับ โอ้โห เป็นไงครับ หลอดขนาดเล็กๆกระทัดรัดขนาด 9 วัตต์ แต่มีค่าสว่างอยู่ที่ 1,100 ลูเมนครับ ชื่อของเขาเลยเป็นชื่อไฮลูเมนนั่นเอง แสงที่ออกมาเนี่ยสว่างมากเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหลอด LED tube T8 ไฮลูเมนขนาด 9 วัตต์ของเรา